โอ้ย โอ้ย เหงื่อเธอหยดเลยอะ
ครับ และที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับ ขายขายหัวใจดวงพองโตคือใช่
โอ้
โอ้ย มีใจเดียวซะด้วยดิไม่ได้เป็นคนหลายใจ
เข้าเข้าเลยค่ะ
อ่ะเจ้าชู้อะไร ไม่มีไม่มีคนเจ้าชู้แถวนี้ไม่มี โอ้ มันจะร้อนนะดิ อะไรนะจ๊ะ กิน หมูดิบเยอะไปหน่อย
โอ้
อุ้ยแต่เมื่อกี้มันเวทีผมไม่ได้ยินเสียงเลยเพลงดังมาก รู้ไหมเขาเปิดเพลงอะไร
เพลง
เปิด เอส โอ เอส
อ่ะแล้วทำไมไม่เต้นน่ะ
แล้วท่อนท่อนนั้นอะที่มึงเดียมันออกมาตอนที่ผมมองหน้าพี่ โอ้โหคิดถึงกันไหมครับ
คิดถึง
คิดถึงแหละช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาวิ่งลงไม่ค่อยมาวิ่งเล่นใน X เลย
เอ้ย
ไม่ทำอะไรครับโซเชียลไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลช่วงนี้เฉย ไม่โอ้โหไม่ใช่เด็กติดเกม
โอ้
ขนาดนั้น
แอบซุ่ม
น่ารักมาก
จริง
ผม มีอนงนาถสมศรีมี
แต่ละชื่อ
ใช่ใช่อุ้ยแต่น่ารักมากนี่ผมเริ่มเข้าวงการแล้วมันมี ผมไปบ้านเพื่อนมาคือเพื่อนผมเลี้ยงแมงมุม
โอ้โห
งู กิ้งก่าตุ๊กแกมีเยอะมากเลย <laughs> อะไรอ่ะเอ้าเป็นอะไรเป็นอะไร ไม่เป็นที่รักเหรอ ไม่อ๋อ你想我吗？这啊？ชื่อ ชื่อชื่อชื่อตอบเลย โอ้ร้อนมาก นี่เป็นคนเหงื่อออกยากมากเลยนะจริงๆแล้ว
อืมจริง
แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เหงื่อออก เวทีเลย ครับ เรียบ วันนี้เราจะฝึก ดับเพลิงเบื้องต้น เป็นไตรมาสที่สองนะครับผม ผมคุณครูโนอึลนะครับผมจะสาธิตทุกอย่างให้ทุกคนดูเองนะครับ
เอ้ย เริ่ม
ฮะ ท้าดับเพลิง อืมอย่าชง <laughs> เดี๋ยวผมกลับมาจากอเมริการอบนี้ผมจะกลับมา เล่นกล้ามอีกครั้งหนึ่ง จากที่ห่างหายจาก ห้องฟิตเนสไปนานมากๆเลย เห็นมีมเด็กผิดที่เขาถอดเสื้อปะ ที่เขาแบบ พี่โห โตแล้วครับพี่ โอ้ย ตัวแค่ไหนนะ ตัวแค่นี้ แค่นี้ โอ้นี่คนหรือมด <laughs> So did you guys saw that the white snake that I post? Snake. Snake. How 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 to say how to say snake in เสือเสือ เสือเสืออ้ายนะ
ฮะ
ไม่ชอบหรอ
อันนี้
ฮะ ผมอะอยากซื้อแต่ผมอะส่งวิดีโอ ไปให้แม่ดู แม่ผมบอกว่าถ้าเอามาไม่ต้องเข้าบ้าน I sent video to my mom that I I I told my mom I want to have a white snake. My mom said if you bring stay away don't come home. ใช่ไม่ต้องเข้าบ้านถ้าเอางูมาอะไรเงี้ย แม่ผมกลัว
ก็กลัวเหมือนกัน
วิแต่ว่ามันเหมือนสร้อยคอเลยอะแล้วน้องน้องฟังรู้เรื่องนะทุกคนผมแบบจุ๊บหน่อยน้องจุ๊บอย่างนี้เลย
โอ
เกาะ
้
เกาะหน่อยน้องรัดแน่นเลย
ย น้องจะกินเธอหรือเปล่า
คือแบบแล้วแบบช่วงนี้แถวบ้านผมมันมีแบบฟาร์มรุ่นพี่ที่รู้จักเขาทำทำงูอยู่พอดีก็เลยแบบว่า แวะไปบ่อยหุ้ยกอดบ่อยอย่างนี้คือแบบ ถ้าวันไหนผม ไม่ไม่มาแล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะ อะไรนะครับ อะไรนะครับ คาเฟ่ก็เยอะแล้วนะเดี๋ยวมีไปลงเพิ่มเห็นแวะไปหลายคนแล้วใช่ไหม เอาหาย อุ้ยงง ครับผมก็ จะบอกว่าเอ่อช่วงนี้ ก็ซุ่ม นอกจาก ทุกคนอย่าคิดว่าผมเล่นเกมผมไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียวผมซุ่มทำอะไรบางอย่างอยู่ อ่า เป็นอยากจะแบบออกมาถึงแบบปุ้งทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันค่อนข้างจะนิดนึงเพราะด้วยอายุที่มากขึ้นผมก็เลยแบบอาจจะต้องใช้เวลา
โห
อย่าเพิ่งโหดัง ผมนึกผิดไม่ทันก็คือนั่นแหละก็ คือ มันต้องใช้เวลาเพราะอยากจะออกมาให้ดีมากๆเลยครับผม ได้เลยปีนี้แหละ ก็ต้องมีอยู่แล้วเนี่ยจะไม่มีได้ยังไง ครับผม ได้ ขออะไรนะครับ
ร้อนใน
ร้อนใน
ขอร้อง เอ้ย เอา เอาลิ้นเอาลิ้นเอาลิ้นโดน
ถ้ากัดเล็บ
เอาลิ้นโดน โอ้ย
ดุนกระพุ้งแก้มลูก
อย่า
จะพูดยังไงดีวะ
อ๋อ
ต้องสอนเหรอ
อ๋อเมื่อกี้ผมก็
เออต้องบอกยังไงอ่ะพี่
ไม่มีคำยอดฮิตใช่ไหมทำดีๆเราเป็นดารา
โอ้ย
หงโตะไหนอ๋อ
เอ้ย
ไม่ได้เหรอ
หมูติดฟัน คือเขาจะไม่ทำเหรอ
เออเออนั่นแหละ
เอ อ
มันไกลไปอ่ะลูก
อ่าเดี๋ยวเดินไปใกล้ๆสวัสดีครับเบบี
เอ้ย
นะครับ ถึงนะคิดถึงบอกบอกคิดถึงยังไงเวลาคิดถึง ไอ้ผมมีแต่พี่อื่นโอ้ยปากหวาน อ้าว ปกติเขาก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้นแหละเนี่ยมาหาพี่อึนก็เนี่ยหนูรักพี่อึนคนเดียวหนูมีแต่พี่อึนอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแต่
ก็มี
จริงๆอ่ะ
ผมก็เป็นเหมือนกัน เวลาเราไปหาศิลปินคนนี้เราก็จะแบบเนี่ยรักที่สุดเลยรักคนเดียวรักนี่เท่านี้เลยอ่ารักที่สุดเบอร์หนึ่งเราศิลปินก็แบบนี่เรารักเธอมากกว่าเรา รักที่สุดในโลกอะไรอย่างงี้
ไม่จริง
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 รักเท่าไหนจ๊ะ
ไม่จริงก็มีแค่บอสอื่นน่ะ
รักมาก
มีแต่เอิญเท่านั้นน่ะ
ครับ นี่แต่อะไรนะครับ
มีแต่โน
มีแต่คุณและคุณเท่านั้นนะ
อืม
มีแต่
ปากว่า ด้วยครับ
โอ้ย
เอ้ยครับ
ได้ครับ
อื่นครับ ไปค่ะ
ขอจิ้มแจ้มด้วยได้ไหม
คิดถึงกับคิดถึงต่างกันยังไง ไม่ต่างหรอกเพราะสุดท้ายก็คิดถึงอยู่ดี
โอ้
누나 안녕. 하죠 오늘. 그러네. 오랜만에 팡민 많이 불렀어. อะไรนะครับ กินหมูดิบหูดับจะได้ไม่ต้องรับรู้ว่าเธอไม่รักเรา
โอ้ใครไม่รักเธอ
ใครไม่รักเธอโน
อะไรนะครับ อกหัก ไม่อกหักหรอโหระดับเราจะไปอกหักได้ยังไง
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ อันนี้ปล่อยข่าวปลอมนะฮะ ไม่ปล่อยข่าวปลอมไม่ไม่ได้เป็นคนหลายใจนะ หนูร้อนเหรอเดี๋ยวพี่เป็นแฟนให้
อืม
อันนี้ ขอให้หนูมีแฟน นิสัยดีๆหล่อๆ perfect แต่ที่อื่น
ถามเขาก่อน
รัก ครับผมขอให้มีแฟนหล่อหล่อกว่าหนูอื่น นิสัยน่ารัก แล้วใจเก่ง เอารวยด้วยรวยมากๆเลย
ฮะ เฮ้ยแพ้เสียงในสมองอีกละ
แต่อันนี้ฉันว่าแปลกๆว่ะ ฉันว่าไม่ใช่ อันนี้อาศัยจังหวะชุลมุนนะฮะ อันนี้ไม่เลิศไม่ดีไม่ต้องทำตาม
ทำไมอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะห่วงเหรอ
ไม่ได้ห่วงผมก็แค่แบบว่าเออ แบบคือถ้าเพื่อนผมจะเพื่อนผมจะมีแฟนอ่ะก็ต้องแบบได้รับการสแกนจากผมก่อน
เออ
เออมีได้แต่ว่าผมต้องสแกนให้ก่อนไง
สแกนเอง
เราเราสแกนคืนไหม
สแกนยังไงผมก็ผมเป็นพวกไม่จุกจิกผมไม่ถามเยอะถ้าจะถามนิดๆหน่อยๆก็คงจะแบบว่าเออชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ทำงานอะไรอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
นึกว่าสอบสัมภาษณ์
อะไรนะครับ นิดเดียว อาทิตย์หน้า
จะได้เจอไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าเลิกอย่าอย่าเลิกหลักอย่าเลิกหลัก
ไม่มีใครอยู่
เอาไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอกลับไปเปิดตารางดูก่อนได้ไหม
เปิดเลยเปิดเลย เอ๊ะ อย่าเลิกหลัก
หมายถึงว่าถอดตัวอะไรไป ฮะ ให้ผมเป็นหมูเด้งเหรอ เออ
ใส่โบ
เออเหมือนผมจะไม่อยู่นะ จริงแล้วอ่ะ
เขาจะใส่อะไรเขาต้องใส่โบอยู่แล้ว
เฮ้ยผมไม่ได้ขี้จู้วันนั้นผมแบบ
ไปไหน
เหมือนจำได้ว่ามีงานที่แบบ
เอ็มซาเฟีย
เอ็มโซเฟียป่ะเอ็มโซเฟีย
เอ็มซาเฟีย
ไม่ใช่โอ้ ตอนนั้นรถติดอย่าไปอย่าไปไม่เอาไม่ไป
นั่งบีนั่งบี
You have พิรุธ I have พิรุธ I'm sorry for that I have พิรุธ
มันเป็นตลกอ่ะ ใช่ฝันนี้ นี่ด้วย หมุนหน่อย
อืม
ขอจิ้มแจมด้วยได้ไหม
ขอเปิดอกได้ไหม
ขอจิ้มแก้มด้วยได้ไหม
จะทำไงอะทำไม่เป็นนะ
โอ้ย
แต่ทำไงอะผมไม่ถนัดเลย ไปรอครับ ให้พี่เป็นพ่อหนูเหรอ พี่ก็อยากหาคนเลี้ยงเหมือนกัน อุ๊ย
อุ้ย
ตอบกลับตอบกลับมาอย่างนี้นี่หมายถึงใครหรือเปล่า
เอ้ย
แบรนด์อะไรอ่ะ เฮ้ย สาววายเปล่า ตอบเงี้ย ไม่ใช่ แกฉันก็เป็นฉันยังไม่บอกว่าตัวเองเป็นสาววายเลย
ชิดไทยแกชิดไทย
อะไรนะ ฉันก็จิ้นหลายคู่ฉันไม่เอาแอคหลักมาโพสหรอกนะ ก็ไปอยู่ทุกด้อมนั่นแหละ
ฮึบฮึบ
เป็นโบโน่ด้วยเปล่า
ไอ้จิ้นบอสโนอึลเหรอ
ใช่
ไอ้กันนนท์
นนท์ตกใจแล้ว
โอ้ย รู้ชื่อนอกวงการซะด้วย
เอ้
ไปไหนมาไหนลำบากแล้วเนี่ย
ย
ใช่กันนนท์
เออ
ใช่เปล่าโมเมเปล่า
อ้าว
เงียบ
ไปเปิดไฟ ก็
ยังไม่หมดยังยัง
จ๋า
ยังยัง
ยังไม่หมดเวลา
ยังยังอยาก
ยังไม่หมดเวลา
อยากรีบอยู่ไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบอย่ารีบนะ
ไม่รีบ
เวนดี้
อย่าเพิ่ง
ไม่
อ๋อ
ไลฟ์ไลฟ์
ได้ครับ
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
มันจะไล่เมื่อไหร่
ได้ สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผม อะไรนะจ๊ะ โนอึลบอสได้ไหม
เฮ้ย
ผม
ผมไม่ติด
ผมไม่ติดแต่ไปแค่ไปถามเพื่อนผม
เพื่อนติด
เหมือนเขาจะติดอยู่นะ เขาบอกเขาไม่ยอม
อ่
เอ้ย
ปวดคอไปร้านนวดไหม
า
เออ
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยน้องเอิญ ทางนี้ก็ปวดคอ
ปวดฟันคุด
โอ้ เอ้ย
อันนี้เราแอคไงถ้าปวดฟันคุดจริงเราไม่ทำหน้าอย่างนี้นะ หัวใจ
โอ้ย
โอ้ย
จ๋า
ยัง
ยังยัง
โอเค
ยัง มามาแล้ว
ถ่ายรูป
ขอขอสามท่า
โอ้เยอะนะคะ
ยิ้มหน่อยขอหน่อย
ครับพี่เธอ
เอ้ย
จู้จู้ครับ มันเก่ง ไม่จบแล้วเหรอ เก่งมาก สิบสิบสิบ
โอ้คนเยอะเกินที่นี่ โอ้โห
อือขอหัวใจขอหัวใจ
ความใจอะไรนะครับ ป้าคนไหน โอ้ยก็ ผมให้กำลังใจป้าๆนะครับ
หมดกำลังใจในการทำงานแล้วนะ
พี่ๆทุกคนนะครับผม
เออ
อือขอหัวใจหน่อยอือขอหัวใจหัวใจ
เอิญ จิ้มแก้มได้ไหม อุ้ยทำไมจิ้มแก้มหล่ออ่ะ
อือขอหัวใจด้วย
พี่เอิร์ธขอหัวใจค่ะ
ได้ได้เอาถ่ายรูปกันดีกว่าทุกคน
พี่เอิร์ธขอหัวใจหน่อยค่ะ
เอ้ยเธอใช้เคสเหมือนเอ้ยโทรศัพท์ฉันนี่หว่า
ฮะ
วิดีโอก่อนนะคะวิดีโอก่อนหนึ่ง พูดว่าอะไรดีอ่ะ ไม่ต้องพูดแล้วกัน โอเคมาพร้อมนะหนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ เอวู ฮิว
โอเค
โอ้ย
มุมนี้ก่อนนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มุมนี้นะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคเรียบร้อยจ้านะคะทุกคน
ไม่สนับสนุนแต่ ขอแปะแล้วกันรอบเนี้ย
แต่ <coughs>
ไปแล้วนะทุกคน
เออ
Birthday wish Hope you are happy every day.
โอ้ เออ bye bye ครับ โอ้ยโอ้ยตกจะตก เดี๋ยวต้องไปดักแชทใต้
คนบ้าอะไรสะอาดไลฟ์ประมาณไม่เข้าไลฟ์เลย
แล้วคือเดินทางนั้นอะนะ